ความเงียบของเราคือคำสารภาพที่ดังที่สุด มันจึงจัดการพลังงานคลื่นอลวนได้อย่างสมดุล การสูญเสียคือการพังทลายของโปรแกรมเก่าๆหรืออัตตาตัวตน มันเป็นหนทางให้จิตวิญญาณเปิดเผยตัว เมื่อภาพลวงตาสลายตัวสัจจะย่อมเผยตัว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริงและปัญญา ในการกลับมาเป็นเราที่ได้รับอิสรภาพ มันซ่อนแสงสว่างเบื้องหลังเหตุการณ์ทำให้เราได้พบภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตโดยไม่คาดหวังไม่ควบคุม สนุกกับการขยายตัว ของความรักและสติ รู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวอันศักดิ์สิทธิ์สอดประสานกับสัจจะความจริงอันมั่นคง เราจะพบความแข็งแกร่ง ในขณะที่เงียบสงบและพบความจริงของวิญญาณที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ เมื่อจิตใจเข้มแข็ง จะไม่มีความกลัวใดๆเป็นกายศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวเองอย่างแท้จริงการแก้ตัวจะหายไป เราจะพบความสงบ ท่ามกลางความวุ่นวาย เมื่อเราสงบ จึงไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำใดๆ เมื่อภาพร้องเราไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริงและปัญญา ในการกลับมาเป็นเราที่ได้รับอิสรภาพ ซ่อนแสงสว่างเบื้องหลังเหตุการณ์ทำให้เราได้พบภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตโดยไม่คาดหวังไม่ควบคุม สนุกกับการขยายตัวของความรักและสติ
รู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวอันศักดิ์สิทธิ์สอดประสานกับสัจความจริงอันมั่นคง เราจะพบความแข็งแกร่งในขณะที่เงียบสงบ และพบความจริงของวิญญาณที่ไม่มีวันพ่ายแพ้
เมื่อจิตใจเข้มแข็ง จึงไม่มีความกลัวใดๆเป็นกายศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวเองอย่างแท้จริงการแก้ตัวจะหายไป เราจะพบความสงบ ท่ามกลางความวุ่นวายเมื่อเราสงบ จึงไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำใดๆ